สวัสดีค่ะพี่เจกลับมาแล้วเหรอคะ
ใช่เพิ่งกลับมาวันนี้เที่ยวสนุกมากเลยพร้อมทำงานเลย
ดีจังเลยค่ะ
3 days later.
อุ๊ยพี่เจเป็นอะไรคะ
กลับมาทำงานอาทิตย์แรกงานเยอะมาก เกือบตุยเลย
เกือบตุย หมายถึง เกือบตาย หรือ เกือบไม่รอดแล้ว
อู้รอดูนี่สิ คลิปสงกรานต์ของเราตั้งเกือบ200,000วิวเนี่ยสูงสุดเท่าที่เคยมีมาเลยนะเนี่ย
ว้าวจึ้งมาก
จึ้ง หมายถึง ดีงาม เลิศ น่าตกตะลึง
โห ดูรูปไฟใน Instagram สิ ติดแกลมเวอร์
แกลมมาก โอ้คุณน้อง ถ่ายรูปออกมาสวยมาก
อุ๊ย ขอบคุณนะ
ลุคแกลมมาก
ติดแกลม หมายถึง ติดสวย ติดหรู ดูแพง
ทำไมมันยากอย่างนี้เนี่ย
2 hours later.
งานที่แบมส่งให้ดีไหมคะ
ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่าได้ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแบมรีบทำส่งให้อีกทีนึงนะคะ ขอบคุณค่ะ
ได้อยู่ หมายถึง ไม่ได้ ไม่ดี แต่ไม่ถึงกับแย่